เมื่อสักครู่มีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ regulator นะคะ หนึ่งใน regulator ที่สำคัญก็คือทาง กสทช.นะคะ แล้วก็ทาง กขค.ที่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่มีคนที่ออกมาควบคุมมาดูแลเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง หรือว่า regulator เราไม่ปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงกันเร็วมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีเจ้าใหญ่ที่แตกแขนงออกมาแล้วก็ไปรวมกันไปกลายเป็นเจ้าที่ใหญ่ขึ้นอีกมารวมกันอีกก็ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่นะคะ ลดการแข่งขัน ตรงนี้ค่ะบทบาทของ regulator ค่ะ คุณนณริฏมองว่าทางอย่าง กสทช.หรือว่ากขค.ควรจะมีบทบาทอย่างไรต่อเรื่องนี้ หรือว่าภาครัฐเองควรที่จะเข้ามามีบทบาทยังไงไหมคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็ประเด็นแรกก็มันก็เป็นสิ่งที่น่าสับสนอย่างที่คุณสารีว่านะครับว่าเอ๊ะแล้วท้ายสุดประเทศเราใครจะเป็นที่พึ่งได้นะครับผมเห็นด้วยกับคุณสารีเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การแข่งขันมันลดลงเนี่ยมันมีแนวโน้มแล้วล่ะที่ไอ้ปัจจัยต่างๆที่ผมพูดถึงนะครับมันมีแนวโน้มที่จะเป็นความเสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสินค้าการให้บริการจะแพงคุณภาพไม่ดีนะครับการพัฒนาเทคโนโลยีจะล่าช้ารัฐจะได้รายได้จากสัมปทานลดลงอันนี้มันมีแนวโน้มเป็นไปได้ทีนี้
อืม
หน้าที่ของ regulator หลักนะครับซึ่งผมขออนุญาตเนื่องจากไม่ใช่นักกฎหมายนะก็ขออนุญาตไม่ไปฟันธงว่าควรจะต้องเป็นใครนะครับแต่ผมคิดว่า
ค่ะ
regulator ที่สำคัญหน้าที่นะครับใครก็ตามที่ดูแลนะครับในเรื่องนี้อาจจะมีทางเลือกอยู่แค่สองทางนะครับทางหนึ่งก็คือเป็นอย่างคุณที่คุณสารีว่าอันนี้จะง่ายนะครับก็คือห้ามไปเลย มองว่าดีลอันนี้
อืม
มันเป็นดีลที่ไม่เหมาะสมที่จะดำเนินการนะก็จะปิดสวิตช์ปุ๊บไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ระบบมันกลับไปเป็นระบบการแข่งขันแบบสามเจ้าแบบเดิมอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำได้แต่แน่นอนว่า ผมก็ต้องเอ่ยก่อนว่าผมไม่มีความชำนาญในในด้านนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็เราก็จะเห็นพลวัตนะครับของการพัฒนาไปแบบหนึ่งนะครับ
อืม
ในขณะที่แบบที่สองนะครับซึ่ง ยังสามารถเป็นไปได้เหมือนกันก็คือ เราอาจจะปล่อยให้มันดำเนินการก็ได้แต่นะครับแต่จะต้องมีกลไกการติดตามของภาครัฐที่จะต้องไปติดตามต่ออย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกซึ่งผมส่วนตัวจะผมจะโปรด้านหลังนะถามว่าทำไมเพราะว่าผมไม่มีความรู้พอที่ที่จะสามารถตัดสินใจได้ว่าธุรกิจมันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องควบรวมกันนะครับแต่ผมมีอ่าผมแค่กังวลใจในเรื่องที่ว่าต่อให้คุณควบรวมกันแล้วแต่ถ้าเรามีกลไกภาครัฐนะครับมีผู้ที่ทำหน้าที่ติดตามประเมินผลว่าคุณไม่เอาเปรียบผู้บริโภคคุณยังมีการพัฒนาตามอาจะเป็นแผนการพัฒนาด้านโทรคมนาคมต่อไปนะครับคุณยังจ่ายภาษียังจ่ายค่าสัมปทานสูงเพียงพอใกล้เคียงกับระดับเดิมผมคิดว่าถ้ามันผ่านเงื่อนไขต่างๆพวกนี้คุณอยากควบรวมมันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณก็คงมีเหตุผลของคุณในการควบรวมแต่แน่นอนว่าถ้าจะเลือกอย่างหลังเนี่ย มันก็จะต้องแปลว่าคุณจะต้องไม่มีปัญหาแบบที่คุณสารีว่าว่าไปถามใครก็บอกว่าฉันไม่มีหน้าที่ฉันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
มันต้องมีคนที่ยอมที่จะยืนขึ้นมาแล้วนะครับเป็นตัวแทนของอ่าเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับเป็นภาครัฐที่ดูแลประชาชนมั่นใจได้ว่าจะติดตามจริงๆแล้วไม่ให้ผู้บริโภคไม่ให้ธุรกิจไม่ให้การแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีภาครัฐเสียเปรียบผมคิดว่าตรงนี้สำคัญครับ
ก็อยากขอถามในเชิงแบบมหภาพนิดนึงในด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยหลังๆเราจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าเกิดการแตกตัวของเจ้าใหญ่เนาะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ขยายไปทำในสเกลที่ย่อยๆลงแล้วก็เกิดการไปควบรวมกับธุรกิจต่างๆนะคะที่เราเห็นก่อนหน้านี้ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจ้าใหญ่เนี่ยเกิดการจับมือกันค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวมแล้วก็ในอนาคตหลังจากนี้ไหม เห็นคุณนณริฏเขียนบทความก่อนหน้านี้นะคะ พูดถึงเรื่องของมันจะไปถึงประเด็นระดับโลกเลยค่ะ อยากให้ฉายภาพตรงนี้ให้เห็นกันนิดนึงว่ามันคืออะไรอย่างไรคะ
ครับก็คือ ทิศทางการควบรวมธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยต้องเข้าใจว่า คืออย่างเศรษฐกิจไทยตอนนี้นะครับเราเผชิญกับปัญหาโควิดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเรามีปัญหาที่สำคัญก็คือเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัวลง
อืม
นะครับเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนทันเศรษฐกิจโลกได้ ซึ่งตรงนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นอย่างเช่น ประเทศอื่นๆนะครับถ้าดูปีหน้านะครับหรือหรือแม้กระทั่งในประเทศยุโรปปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาฟื้นจากโควิดไปเกินกว่าปีที่เราตกลงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นฐานแล้วแต่ของเรานะครับ แบงก์ชาติเพิ่งออกมานะครับบอกว่าเราต้องรอถึงต้นปี สองห้าหกหก เศรษฐกิจเราถึงจะกลับไปเติบโตถึงนะครับก่อนที่จะมีโควิดอันนี้มันสะท้อนให้เห็นแล้วล่ะครับว่า
อืม
growth engine การสร้างกำไรมันยากเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นความพยายามในการทำพวก เอ็ม แอนด์ เอ อะไรงี้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีอยู่สองนัยยะและผมอยากแบ่งเส้นออกมาให้ชัดเจนนะครับก็คือมันจะมีการแตกตัวเพื่อที่จะเติบโตไประดับโลก ก็คือถ้าเราไม่สามารถที่จะ
อืม
เล่นเฉพาะตลาดในประเทศเราจำกัดเราก็ต้องมีการร่วมมือกันแล้วก็เรียกว่าไปไปสู่โลกกว้างนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะชอบผมจะบอกว่าตรงนี้ชอบถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณควบรวมปุ๊บนะครับเพราะว่ามันจะสะท้อนกับคล้ายๆกับการพัฒนาในอดีตอย่างเช่นเราเห็นนะครับอย่างประเทศเกาหลีใต้เขามีแซมซังใช่ไหมครับเขาก็เป็นแชร์โบก็คือเขาก็เป็นเรื่องของการผูกขาดเหมือนกันที่ญี่ปุ่นก็มีคาเลสึ
อืม ค่ะ
นะครับพวกบริษัทต่างๆแต่ถามว่าเขาทำเพื่ออะไรแน่นอนว่าผู้บริโภคอาจจะเสียเปรียบในระยะสั้น
อืม
แต่ใน long term ของเขาเนี่ยเส้นทาง growth มันเติบโตสูงมากถ้าเขาไประดับโลกได้มันจะนำมาซึ่งการจ้างงานมหาศาลรายได้ภาษีจะมาเยอะแต่ผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกตัวที่มันทำแบบนี้ต้องพูดก่อนต้องเออเกยก่อนเพราะฉะนั้นผมถึง
อืม ค่ะ
พยายามที่จะบอกว่ามันยังมีเส้นทางที่สองอยู่ก็คือการควบรวมกันเพื่อที่จะท้ายที่สุดก็คือเอาอำนาจตลาดเพื่อจะรีดนี่แหละครับเราคล้ายๆกับวัวที่เรามีนมน้อยแล้วคุณก็บีบเค้นร่วมมือกันซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยมันจะน่ากังวลใจแบบที่คุณสารีบอกเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมพยายามจะตั้งนะแน่นอนผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญพอที่จะทราบถึงการดำเนินธุรกิจนะครับก็คือแผนในการควบรวมเนี่ยถ้ามันมีวินิสมาหลาแบบเส้นทางแรกเนี่ย ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆทำให้ประเทศในอนาคตมันเติบโตมีการจ้างงานมหาศาลเราจะสร้างแซมซังเป็นของตัวเองเราจะสร้างหัวเว่ยเราจะสร้างโตโยต้าขึ้นมาอันนี้ผมคิดว่าระยะสั้นมันก็มันก็มีมุมที่จะสนับสนุนได้แต่อันนี้ผมไม่ได้ไปบอกว่ามันเป็นนะผมต้องบอกก่อนมันขึ้นกับว่าคุณไปคุยกับ
อืม ค่ะ
regulator เองว่าคุณจะทำได้กี่ปีอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแผนในลักษณะนี้เลยท้ายที่สุดคุณอ้างสัพเพเหระอะไรก็ตามแล้วต้องการจะควบรวมกันคุณต้องการจะท้ายที่สุดจะเซิร์ฟแค่
อืม
local นะจะทำแค่
อืม
คนไทยนี่แหละเจ็ดสิบล้านคนนี่แหละถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะไม่ใช่แบบเส้นทางแรกก็จะเป็นแบบเส้นทางหลังก็คือเรากำลังจะรีดนมวัวที่กำลังจะตายเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย
อืม
มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงนะครับผมผมเห็นภาพเดียวกันกับคุณสารีเลยว่าถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยมันไม่ควรที่จะให้ควบรวมกันครับ
ค่ะ อันนี้เห็นภาพมากเลยว่าการรวมกันถ้าไปสร้างการเติบโตในต่างประเทศเหมือนที่เกาหลีใต้มี Samsung หรือว่า Samsung ที่คุณนณริฏพูดเนี่ยนะคะ เราจะดึงเม็ดเงินลงมาสู่ประเทศ แต่ภาพที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้น มันจะเกิดการควบรวมกันเองแล้วเน้นแต่การบริโภคภายในประเทศ ซึ่งสุดท้ายแล้วผู้บริโภคในประเทศเองที่จะเสียประโยชน์จากการควบรวมในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ในมุมมองผมจะเป็นลักษณะนั้นนะครับก็ขึ้นกับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ
อืม